ดงชุดอะไรพอหลวงหลังจากนี้เนาะครับเนาะเอาตอนนี้ฟังเป็นลำลองซะก่อน เป็นไหนพี่น้องหาหมองนั่งเด้อครับเด้อ คือยืนครับ บ่ปวดขาบ่ครับ โอ้ยันบ่ทันเหตุการณ์
ครับ ผู้สาวขณะมีมองนั่งกับมานั่งในใจผมก็ได้เด้อครับเด้อ
<laughs> บ่ โอ้ยสินั่งหมองไหน
ครับผม เอ่อนั่งในหัวใจผมนี่ละ
ว่าสั่งว่า โอ้ยละน้ำเอ้ย ละน้ำพระไทยอันใสล้น สมเด็จองค์ภูมิพล ล้นเกล้าของชาวไทย เสด็จสู่แดนคาไล ขึ้นสวรรค์สันฟ้า ชาวประชาไก่และไก่ พากันให้ กองน้ำตา คิดเห็นหน้า พอบ่ลืมโอ้ยเด้ นอ โอ้ย โอ้ย ละนอ แล้วบัดนี้เบื้องหน้าจอพ่อเห็นหูดูทีวีน้ำตาเออพ่อหลวงของเฮาเด้อเพิ่นสวรรคตแล้วแถลงแก่งข่าวการ เดือนตุลาปีห้าเก้าเมื่อวันที่สิบสามย่ามพระองค์เสด็จไปนั่นบ่ายสามโมง คอย ห้าสิบสองหน้าที่หอย องค์ราชาลาพวกภัยไป บ่กลับรับแสบซอย บ่มีพื้นตื่นมาพระสงฆ์นิกรไทย ทั่วลาน้อยใหญ่อะไรหาเสียดายองค์ราชา พระพ่อหลวงเฮา นี่เจ็ดสิบปีเพิ่นข้องสั่งเป็นราชาเสวยราชพายุคนละบาทเบือง เหนือเก่าเผาทุรีทรงเสด็จไปทุกที่บ่ได้อยู่ดูได้ปวงประชาหญิงชายทั่วไทยได้ย่อยอง ละบ่มีแนวขดของ บ่มีแนวขัดของทำตามห้อยพอ ขาดพ่อหลวงปวงไฟฟ้าสุกาเศร้าผู้สุคนไผ่กะลีก็พ้น ไผ่กะลีก็พ้นหอดเมื่อแมนกระดับขันองค์จอมท่านราชา เพิ่นลวงล่าไปแล้วเบิดสู่แนวพ่อสอนใบไทยเฮาจำให้ทวนที ทรงพระราชดำริให้พ่อเพียงอย่างเงียงคอยตามห้อยท่านพระพ่อเฮาหาใสสีเทียบเท่าคือพ่อบ่มีแล้วเบิดสู่แนวพ่อสูงสอนสิเจือจำคำท่านเมตตาสามัคคีนั้นร่วมใจกันทำเพื่อพ่อให้พ่อหลวงเฮาโน ขึ้นสวรรค์สันฟ้า ขาไหลกวง อย่าห่วงละอังเออ เออ เออ โอ้พ่อพระ ผู้มีพล อดุลยเดช พ่อเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ พระสุขนิกรทั่วลา ต่างจา บัน อะไรหาพ่อท่านทุกวัน คืน สู่สวรรค์คาไลไปเถิดพ่อ อย่าห่วงหลังรังรอเลยพ่อจาง ไทยทั้งพองร้องไห้ หลั่งน้ำตา ขาดบิดาทุกเช้าค่ำสุดกล้ำกิน ลูกจะขอตามรอยองค์พระบาทขอเป็นข้า ลองบาทไม่หวั่นไหว พ่อเสด็จขึ้นสวรรค์ชั้นคาไล พระโศกนิกรร้องไห้ อาลัย ละสาธุเรอ ขออธิษฐานตั้งความหวังให้สมมาตรขอเป็นข้า ลองบาทพระพ่อเจ้า เนื้อหัวเงา แม่นพ่อหลวงปวงชาวไทยโอ้ย โอ้ย ละนอ สาธุ จากอดีตการจนถึงนานนานสมัยประเทศไทยยังเป็นหนึ่งไม่มีสองเหมือนอูข้าวโอน้ำดังใจปองทุกคนต้องได้พึ่งพามาช้านานครับผม ให้หมอลำดอกอ้อเป็นผู้ไทยสู่พี่น้องฟังครับผม
การล่ำผู้ไทยก่อนนี้ เป็นปลายปากกาของคุณพ่อวิไลฝางคำนะคะ แล้วก็พี่นีการล่ำผู้ไทยก่อนนี้หมอลำสุพิไล น้องฟัง เอิญก่อนล่ำก่อนนี้ว่าล่ำอะไรพอหลวงค่ะ ฟ้อนใส่ได้อยู่ค่ะ พอได้พอได้บ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณนายสำหรับทีมพลวันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ โอ้ย โอ้ยละทาน โมไทยเอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไทยเอ้ยพอปานพื้นดินปีนไทยเฮาพอหูข่าวว่าในหลวงเพิ่นสิ้นพระชนแล้วจากหมู่เฮานั่นแล้ว นั่นแล้วนั่นแล้ว ไทยเอ้ยคนไทยต่างโศกเศร้า นั่งกอดเขาอะไรหา ที่สิบสามเดือนตุลาพอเพิ่นป้าหมู่เฮาแล้วจากเสียหาใส่แล้วเบิดโลกาบ่คือพอปีพศห้าเก้าปีพศห้าเก้าพอเฮาได้แม่หลวงลา นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว ไทยเอ้ยพระศกนิกรทั่วลาน้ำตาลังดินไหล แสนอะไรน้ำราชาพอแผ่นดินรอเก้าเจ็ดสิบปีพระองค์เจ้าของนครสเวราชปวงประชาทุกยอมยา พากันยองว่าพอดีแท้แล้ว แท้แล้วแท้แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไทยเอ้ยพอเสด็จไปทุกที่บ่ได้อยู่ดูได้ บ่ร่างกายบ่เคยห่วงพอห่วงงานแรงเศร้าบ่มีไผสิเทียมเท่าพอหลวงเฮาจะแมนเก่งเล่งเห็นเบิดจะสู้ด่านเล่งเห็นเบิดสู้ด่านส่งงานให้ไผ ป้าชา นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว ไทยเอ้ย ไทยเอ้ยเศรษฐกิจก้าวหน้าเพิ่นบอกว่าให้พอเพียงให้เฮาเดินตามห้อยพอพระองค์ทรงไว้ บ่ว่าไกลเจ้าหรือไกล เมืองไทยจนสุดเขตไทยประเทศทั่วลาบ่ป้าทิมเพิ่นเบิ่งแยงดอกนา ดันแล้วดันแล้ว ให้เอ้ยขั้นบอนใดแห้งแล้งเพิ่นส่งซอยเพิ่นลวงยามหน้ามาเพิ่นหาทางซอยเฮาละจนได้ พอจากไปปวงไทยเสา สอกาน้ำตาเออสาธุเด้อ สาธุเด้อพ่อเสด็จขึ้นสันฟ้าข้าไล่ควงลวงสวรรค์คุณเด้อ คุณเด้อคุณเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย <laughs> พ่อจากเราไปหัวใจสุดเศร้าจาบันลูกคิดถึงพ่อทุกวันอะไรพ่อท่านทุกลมหายใจจะตามรอยพ่อขอร้องพระบาททุกชาติไปพื้นดินที่พ่อมอบให้จะรักษาไว้ชั่วกาลนาน หวยหามองล่องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทิพย์คารวานค่ะ เอ่อ ซื้อว่าจะได้ก่อนเหรอ อ๋อ ขอบขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะผู้ใดตบมือขอให้รวยค่ะ ค่ะสาธุผู้ใดตบมือขอ